สวัสดีครับ พอดีมื้อนี้มีไอ้ เอฟซี ว่าให้มาสอนไหลตามคำรำนะครับ ไอ้คำร้องผมแนะนำแล้ว วันนี้ผมสิมาสอนเทคนิคไหลตามคำรำครับ ไอ้พอดีมีคนขอมานะครับ ไหลตามคำ ไอ้ไหล การไหลตามคำรำนี่ง่ายง่ายครับบ่ยากครับ ง่ายกว่าคำร้อง เพราะว่ามัน มันโน้ตจำกัด มันมี มันสามารถลงได้ในสเกลเดียวนะครับ มันก็สิเล่นได้ง่ายนะครับ สามารถลงได้หลายตัวนะครับ ในการไหลตามคำ คำร้อง เอ๊ย คำรำง่ายง่ายนะครับ เดี๋ยวผมสิมาบอกวิธีการไหลนะครับ นี่นี่ผมก็สิมา cover เพลงขอเป็นแรงใจคือเก่านะครับ ของเดือนเพ็ญ อำนวยพร ผมสิมา cover ช่วงที่เพิ่นรำนะครับ ว่าผมเล่นอันสิเป็นจั่งใดนะครับ ประมาณใด
ก็ยอมพลี ใจดวงนี้จริงจังตั้งต่อใจดวงนี้จริงจังตั้งต่อเมื่อได้เห็นพี่พ่อกินเหล้านะเงาหน้าเศร้าๆคือดังสับสนอย่าแค่สายตาคนที่จนความหวังเย้ยโอ้อกเอ๋ยพี่กำนันลอย โอ้อกเอ๋ยพี่กำนันลอย อย่าท้อถอยยังมีน้องอีกคน จนทักแม่เอาแรงใจแห่งอยู่ขอพี่ได้รับรู้ว่าอยู่นี่บ่นี้จนพร้อมที่เคียงไหลของหนุ่มย้ำใจหมุนสักเสสิเดมือดึงอา ปัญหามา
ในการไหลตามคำรำนี่มันบ่ยากครับ เราสิเล่นไปในสเกลไปเลยนะครับ มันสิง่ายง่ายเลย มันสิไหลไปเลย เรา มันสิไป ไป ไปได้เรื่อยเรื่อยนะครับ หมาย หมายความว่าเรา สมมุติเราเล่นเนาะ มันก็สิไปได้เลยครับ เพราะว่ามัน มันสิเป็นลายเซ็นของไผมันนะครับ อันนี้มันก็บ่ตายตัวนะครับ บางคนอาจจะไหลไป บางคนอาจสิ อาจารย์บางท่านก็อาจสิไหลไปเลยนะครับ ก็ไปได้เบิดนะครับ เพราะว่าบัดนี้ก็แค่สิมาลงช่วงท่อนจบเท่านั้นเองนะครับ ใน ในการไหลตามคำรำมันก็บ่ยากเนาะ เราไหลไปได้เบิดนะ เพราะมันสามารถลงได้เบิดนะครับว่า ลงนี่ก็ได้ ลงนี่ก็ได้ ลง ลงนี่ก็ได้ เพราะว่ามัน มัน มัน มันบ่คือคำร้อง คำร้องมันสิลงตามคอร์ด แต่ว่าคำรำมันสิลงใน ในสเกลมันเลยนะครับ ลงใน ลงในตัวบังคับสเกลเรียบ ลงเรียบร้อย เพราะว่าก่อนสิว่าจั่งซั้นเนาะครับ เทคนิคง่ายง่ายสังเกตนะ คำ คำรำมันสิลงในแค่โน้ตตัวเดียว เบิ่งผมยกตัวอย่างให้เบิ่งอีกเด้อ
จนทั้งแม่เอาแรงใจแห่งหน้าเศร้าๆคือดังสับสนอย่าแค่สายตาคนที่จน
เดี๋ยวผมผม เบิ่งเด้อครับ คำ คำรำนี่มันลงโน้ตตัวเดียว
ใจดวงนี้จริงจังตั้งต่อใจดวงนี้จริงจังตั้งต่อเมื่อได้เห็นพี่พ่อกินเหล้านะเงาหน้าเเศร้าคือดังสับสนจะแค่สายตาคนที่จนมองหวังเย้ยโอ้เอ๋ยพี่สำน้ำลอยโอ้เอ๋ย
เห็นบ่ครับ มันสิลงโน้ตตัวเดียวนะครับ มันสิลงโน้ตแค่อยู่ในสเกลแค่ตัวเดียวนะครับ ถ้ามัน ถ้ามันคำร้องมันสิลงโน้ตหลายตัวนะครับ มันสิแตกต่างจากคำร้องบ่ครับ ท่านผู้ใดได้ติดตาม อี พี นั้นบ่ ถ้ามัน ถ้ามัน ถ้ามันคำรำ มันสิลงแค่โน้ตตัวเดียว ง่ายง่ายครับ
สั่งตั้งต่อใจอ่อนเกลืออดฟองก็ยอม
ง่ายง่าย เบิ่งเด้อครับคำ คำรำสมมุติว่ามันตีคอร์ดเนาะ
ใจดวงนี้จริงจังตั้งต่อใจดวงนี้จริงจังตั้งต่อเมื่อได้เห็นพี่พ่อกินเหล้านะเงาหน้าเศร้าๆคือดัง
เห็นบ่ เห็นบ่ครับ มันสิลงแค่โน้ตตัวเดียวครับ มันสิ มันสิ เขา เขาสิลงแค่โน้ตเดียว เพราะฉะนั้นเรา เราก็ไหลง่ายเลยครับ เราก็ไหลง่าย เพราะมันลงโน้ตตัวเดียวอยู่แล้ว มันบ่ได้ มันบ่ได้มาลงแบบว่า มัน มันบ่คือคำร้อง คำร้องมันสิลงหลายตัวนะครับ เนี่ย ถ้ามันคำร้องบ่ ถ้ามันคำรำไปโน้ตเดียว เนี่ยง่ายง่ายครับ พอเข้าใจเนาะ
น้ำตารินรินพร้อมกันทุกเมื่อกัดก้อนเกลืออดฟองก็ยอมพลี
ไปแล้วครับ
ใจดวงนี้จริงจังตั้งต่อใจดวงนี้จริงจังตั้งต่อเมื่อได้เห็นพี่พ่อกินเหล้านะเงาหน้าเศร้าๆคือดังสับสนจะแค่สายตาคนที่จนมองหวังเย้ยโอ้เอ๋ยพี่สำน้ำลอยโอ้เอ๋ยพี่สำน้ำลอยอย่าท้อถอยยังมีน้องอีกคนจนทั้งแม่เอาแรงใจให้อยู่ขอพี่ได้รับรู้ว่าหญิงมีบ่นี้จนความพี่เคียงไหลของหนุ่มย้ำใจหนุ่มคนเสสิเดมือดึงอาปัญหามากมายจนร้ายชะกัน
อันนี้ก็สิเป็นลายเซ็นของเรานะครับ ก็แล้วแต่เราจะดีไซน์ไปเลยว่าเราอยากให้มันเป็นจั่งใด เราอยากเอา เราสิม้วนไปจั่งใดก็แล้วแต่เรา แต่ว่าผลสุดท้ายแล้วก็กลับมาอยู่ที่สเกลคือเก่าครับ เพราะว่าในการตีคอร์ดมันก็ลงแค่คอร์ดเดียว เรา เราไหลไป เราลงนี่ได้ ก็แล้วแต่เราสิไปนะครับ แล้ว แล้วแต่เราสิม้วนไปเลย เพราะว่าในคำ คำรำมัน มันง่ายนะครับ มัน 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 ถ้ามันเว้าถึง ถ้ามันอยู่คอร์ดก็เล่นอยู่คอร์ดเดียว ถ้ามันตีคอร์ดก็ตีอยู่คอร์ดเดียว ถ้าแม่นไหล ถ้าแม่นไหลตามคำ ถ้าแม่นเราไหล improvise ก็ไหลก็อยู่คอร์ดเดียวนะครับ อยู่ตัวบังคับมัน เราเล่นแบบเป็นลายไปก็ได้นะครับ เป็นลาย ลาย เอา เอาลายเล่นเป็นลายเลยก็ได้ ก็บ่ผิดนะครับ
มันร้องไหลของ
เป็นลายจั่งใด เพราะว่าผมสิยกตัวอย่างให้เบิ่งเนาะ
สำน้ำลอยโอ้เอ๋ยพี่สำน้ำลอยก็ยอมพลี
เราสิเล่นเป็นลายหมอลำไปเลย
ใจดวงนี้จริงจังตั้งต่อใจดวงนี้จริงจังตั้งต่อเมื่อได้ เห็นพี่พ่อกินเหล้านะเงาหน้าเศร้าๆคือดังสับสนอย่าแค่สายตาคนที่สนความหวังเย้ยโอ้เอ๋ยพี่กำนำลอย โอ้เอ๋ยพี่กำนำลอย อย่าท้อถอยยังมีน้องอีกคน
เห็นบ่ครับ อันนี้ผมก็ อันนี้สิเป็นลายเซ็นผมเนาะ แต่ว่าผู้ อาจารย์ท่านอื่นอาจจะเล่นอีกแนวหนึ่งนะครับ ก็สิเล่นแตกต่างไป แต่ แต่ผมว่ามันง่ายนะครับ เล่น เราเล่นไปจั่งใดก็ได้ แค่เราก็ลงโน้ต โน้ตจำกัดมันอะ มันก็จำกัดได้แค่ตัวเดียว เราลงแต่ไสก็ได้นะครับในสเกล ลง นี่เราเล่นไปได้เบิดนะครับ ใน แต่ว่าถ้าเล่นอยู่ในสเกลมัน เราเล่นจั่งซี้ก็ยังได้นะครับ ก็ได้เบิดนะ บัดนี้เราก็แค่ม้วน ถ้า ถ้า ถ้าเพลงมาร้องใกล้สิจบเราก็จั่งค่อยค่อยม้วนกลับมาเพื่อสิเล่นตามคำร้องต่อนี่ก็มีส่ำนี้นะครับ เทคนิคง่ายง่าย มือใหม่ก็ลองเอาไปปรับใช้เบิ่งนะครับ นี่ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่ง ไอ้ในการลายนี่ผมบ่สามารถที่มาแนะนำได้ว่า เออ ต้องเล่นไปจั่งใด ต้องตบ ต้อง hammer on ไอ้ ต้องนู่นนี่นั่น ต้อง อันนี้ผมบ่สามารถแนะนำได้ เพราะว่ามันเป็นลายเซ็นของเรา ก็ลอง มือใหม่ก็ลองหาลายเซ็นของเจ้าของเบิ่งว่า เออ เราสิเล่นไปจั่งใดให้มันม่วน ก็แล้วแต่เรา ก็เป็นลายเซ็นเราก็ลองไปคีย์เบิ่ง แต่ แต่ง่ายง่ายครับอย่าไป มัน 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 มันบ่ได้หาตัวตกคือจั่งคำ คำร้อง คำรำมันสิง่ายนะครับ มันสิเล่นในแค่สเกล มันก็โน้ตบังคับบ่กี่ตัว เล่นได้ เล่นไปได้เบิดครับ เล่นไปได้เบิดจั่งใดแม่นบ่ครับ เอายกตัวอย่างรอบหนึ่งเนาะ
หน้าเศร้าๆคือดังสับสนอย่าแค่สายตาคน
เออ ผมเล่นให้เบิ่งเด้อ
ใจดวงนี้จริงจังตั้งต่อใจดวงนี้จริงจังตั้งต่อเมื่อได้เห็นพ่อกินเหล้านะเงาหน้าเศร้าๆคือดังสับสนอย่าแค่สายตาคน
เป็นจั่งใดครับ <laughs> มันก็เล่นไปได้เบิดนั่นล่ะครับ หมายความว่ามันบ่ตายตัวนะครับ ก็ลองเอาไป ลองเอาไปปรับใช้เบิ่งเด้อครับ เราเล่นไปได้เบิดนะครับ เราแค่ หลักหลักก็เล่นแค่ในสเกลในคำร้อง เอ๊ย คำรำเราเล่นแค่สเกล ง่ายง่ายครับ ตกในสเกลได้ซุตัว ผมว่าแทบจะซุตัว เราเล่นแค่ในสเกล เราเล่นแค่ในสเกลแค่ส่ำนี้นะครับ ในการไหลตามคำรำมันสิง่าย แต่แม่นคำร้องมันสิบังคับคอร์ดลง มันสิมีคอร์ดลง แต่ว่าคำรำมันสิบ่ได้บังคับคอร์ดลง พอเข้าใจเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นบอกแนวทางมือใหม่เนาะครับ ลอง ลอง ลองเอาไปปรับใช้เบิ่ง หา หาลายเซ็นเจ้าของเบิ่งว่าลายเซ็นเจ้าของมันจะสิเป็นประมาณใด สำเนียงแนวใดก็ลองหาเบิ่ง ให้ผมแนะนำบ่ได้ เพราะว่ามันเป็นลายเซ็นไผมัน ก็คืออย่างผมเคยเว้าไปนะครับ ก็ อี พี นี้ก็มีส่ำนี้ครับ พอดีมาเฮ็ดคลิปตอบคอมเมนต์นะว่าให้มาไหลตามคำรำได้จั่งใด มันก็เทคนิคก็มีส่ำนี้นะครับ ลอง ลองหาเบิ่ง ที่แน่ก็แม่นให้มันแม่นสเกลครับ ระดับแรก ถ้าแม่นสเกลแล้วเราก็สิไหลได้เองมันบ่ยาก ก็อันนี้มันสิง่ายกว่าคำร้อง คำร้องมันสิยากนะครับ คำ คำร้องมันเราต้องหาโน้ตตกว่า เออ มันต้องลงปึ๊บปึ๊บลงไสแม่นบ่ครับ แต่ว่าคำรำเราบ่ได้หาโน้ตตก มันไหลไปไหนก็ได้ แค่อยู่ในสเกลไหลไปจั่งใดก็ได้ แต่ให้อยู่ในสเกล ถึงจะไหลไปอยู่นอกสเกล แต่สุดท้ายก็ต้องลบมาจบอยู่ที่สเกลนั้นทุกคีย์ทุกคอร์ด เล่นอยู่ในไส เราจะเล่นอยู่นอกสเกลก็ได้ แต่ว่าผลสุดท้ายเราต้องง้อกลับมาให้มันอยู่ในส จบในสเกลที่เขาบังคับ ก็แค่นั้นครับ ก็คือง่ายง่ายครับ พื้นฐานบ่มีหยังหลายใน ในคำ คำ ไอ้ คำรำบ่ยากครับ ทุกเพลงเล่นได้เบิดครับ มันก็บ่ตายตัวครับ ก็ลองไปหาเบิ่งลายเซ็นเราเนาะ สำหรับ อี พี นี้ก็มีส่ำนี้ครับ กดติดตามให้เดี๋ยวผมสิมาแชร์เทคนิคหยังอีก สำหรับ อี พี นี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย